รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็กำลังลุ้นไปกับเรานะครับผมกำลังเอาใจช่วยทั้งคุณเอเจก็ดีหรือน้องพิมพ์ก็ดี ต้องบอกเลยว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆจากที่ตอนแรกนะครับผมเหลืออยู่ สองพัน นะฮะสำหรับน้องพิมพ์แต่สามารถตีกลับขึ้นมาได้นะฮะห่างกันอยู่นิดเดียวเอง
ค่ะ
แปดพัน ต่อ หนึ่งหมื่น แต่แล้วก็เจอแชมป์นะครับผมตีกลับมาอีก แถมปล่อยหลุดกันไปอีกทั้งคู่ตอนนี้เลย เหลืออยู่ทั้งกระดานนะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่น อยู่ที่คุณเอเจ สี่พัน อยู่ที่น้องพิมพ์ สู้กันมาครับ คนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางนี้นะครับถ้าน้องพิมพ์สามารถดึงกลับไปได้จะตีตื้นขึ้นมา หกพัน ต่อ แปดพัน จะห่างกันอยู่แค่ สองพัน แต่คุณเอเจครับถ้าดึง สี่พัน นี้ไปได้ไกลเลยทีนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สองพัน สี่พัน ตรงกลางนี้ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ ลุยไปเลย สมพิมพ์ครับ
สมบุกสมบันค่ะ
สมบุกสมบัน ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับเสือนะฮะก็สอเสือนะฮะไปใส่กับมอม้าก็เป็นสมและแถมม้าบอกลุยไปเลยก็คือบุกนั่นเองสมบุกและภาพที่สามเสือขี่ม้าอยู่ก็สอเสือมอม้าสมและภาพสุดท้ายก็บัน สมบุกสมบัน หกพัน ต่อ แปดพัน ครับ
ดิฉันมีความรู้สึกว่าคู่นี้น่าจะใช้รหัสกันเปลืองทีเดียวเลยล่ะค่ะ
คุณเอเจน่าจะเป็นคนที่ใช้รหัสพีคสุดของประวัติการ Davinci ฮะยี่สิบแปดรหัส
ค่ะ โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากจริงๆเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคู่นี้จะใช้ไปอีกกี่รหัส คุณเอเจครับน้องก็ตีตื้นขึ้นมาแล้วห่างเราอยู่เพียงแค่ สองพัน เท่านั้นเองสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน ครับมาฮะรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางถ้าน้องพิมพ์ดึงไปได้ ขึ้นนำเลย แปดพัน ต่อ หกพัน สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เลี้ยงให้อ้วน คิดก่อนทำ เลี้ยงให้อ้วน คิดก่อนทำ
คุณเอเจครับ
ขุนแผนครับ
ขุนแผน ถูกต้องครับ เลี้ยงให้อ้วนก็คือการขุนนั่นเอง คิดก่อนทำก็คือต้องมีการวางแผนขุนแผน หนึ่งหมื่น ต่อ สี่พัน ครับ เมื่อกี้ตบแบบว่าโอ้โหได้แบบว่าโชะมาก
<laughs>
ตบก่อนแล้วค่อยทวนอีกทีแล้วตอบ น้องพิมเองก็จะพุ่งอยู่แล้ว
แต่ไม่ทันแชมป์
ไม่ทันจริงๆเลยกลับมาที่ สี่พัน ต่อ หนึ่งหมื่น อีกครั้งน้องพิมพ์ครับ สู้เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
สองพัน นะเริ่มมั่นใจขึ้นอย่างนี้ดีครับมารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ อีกครั้งหนึ่งถ้าน้องพิมพ์ดึงกลับไปได้จะขึ้นมาที่ หกพัน ต่อ แปดพัน Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์เก้า
น้องพิมพ์ครับ
รังสีเอ็กซ์ค่ะ
รังสี X ถูกต้องครับ ไม่น่าเชื่อน้องพิมพ์รู้จักพี่เล็กคาราบาวด้วยรุ่นนี้
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
ภาพแรกภาพของพี่เล็กคาราบาวนะกำลังสีซออยู่ก็คือเล็กสีภาพที่สองคือการอังนั่นเองเล็กสีอังรังสี X ออกเสียงให้ถูกรังสี X หกพัน ต่อ แปดพัน อีกครั้งครับ มาเลยดีกว่าคุณเอเจ สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ผมว่าจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
เอ๊ะต้องมีการขยับการลงเงินหรือเปล่านะ
ต้องมาดูกันครับผม แล้วถ้าน้องพิมพ์ได้ สี่พัน นี้ไปอีกขึ้นนำทันทีน้อง แปดพัน ต่อ หกพัน สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
เหยี่ยวข่าวครับ
เหยี่ยวขาว ถูกต้อง ภาพแรกคือภาพของนกเหยี่ยวนะฮะไม่ใช่อินทรีนะครับเหยี่ยวขาวใส่ไม้เอกจากพี่เอกเข้าไปเป็นเหยี่ยวขาวกลับมาที่ หนึ่งหมื่น ต่อ สี่พัน อีกครั้งครับ สู้ยิบตาน้องพิมพ์ เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
สองพัน มาค่ะ สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางอีกครั้ง บอกแล้วว่าเขาจะวนไปวนมา จะไม่วนก็อยู่ที่ว่าจะหลุดไปหรือคุณเอเจจะตอบได้เพราะน้องพิมพ์สำคัญที่สุดต้องดึงมาให้ได้ เพราะเธอเหลืออยู่แค่ สองพัน ยิ่งถ้าหลุดไป ข้อหน้าจะเป็นโอกาสสุดท้าย สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ไม่กล้าไม่เอาแล้ว สนุกดี ไม่กล้าไม่เอาแล้ว สนุกดี ไม่กล้าไม่
คุณเอเจครับ
เข็ดฟันครับ
เข็ดฟัน ถูกต้องครับ ไม่กล้าไม่เอาแล้วก็คือเข็ดสนุกดีภาษาอังกฤษก็คือฟัน
ฟัน
เข็ดฟัน หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สองพัน ครับ และเป็นอีกครั้งที่น้องพิมพ์นะครับผมอยู่ในสถานการณ์อันตรายแต่ว่ายังโชคดีที่ ยังมีโอกาสแบ่งเล่นได้ แบ่งไหมคะ
แบ่งค่ะ
แบ่งนะครับมาครับ หนึ่งพัน รวมกับอีก หนึ่งพัน ของแชมป์เป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ อดนอนจนหมดแรง อดนอนจนหมดแรง ห้า สี่ สาม คุณเดเชครับ
เชียร์ที่คับพรครับ
เชียร์ที่คำพร สุดยอดครับถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของกระชอนถูกลบไปเหลือแต่ครึ่งหลัง
แหม
ก็เหลือแต่ชอนภาพที่สองเช่นเดียวกันมาเต็มภาพแต่ถูกลบออกไปเหลือแต่ครึ่งหลังกะทิก็เลยเหลือแต่ทิชอนทิภาพที่สาม ประคำมาเต็มภาพแต่ก็ถูกลบออกไปเหลือแต่คำและภาพสุดท้าย อดนอนจนหมดแรงเพลีย ชอนที่คำเพลียเชียร์ที่คำพลอนออกเสียงให้ถูกเชียร์ที่คำพรครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเชียร์ที่คำพลอนค่ะ
อ่าเชียร์ที่คำพลอนรอนรอน
เชียร์ที่คำพลอนนะคะ
นะครับ มาจากน้องพิมพ์ สู้ๆหมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสอย่างแน่นอนสมาธิครับผมหมดหน้าตักน้องพิมพ์ครับ รวมเป็น สองพัน ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของน้องพิมพ์ถ้าจะไปต่อต้องทำให้ได้ถึงสองข้อ สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ พิมพ์ครับ
เพศค่ะ
เพศถูกต้องครับผม
โอ้โห ไม่ยอมจริงๆ
ไม่ยอมจริงๆภาพแรกพี่เอก็สระเอภาพที่สอง สองห้าหกสี่มันคือพศนี่นะแต่ถ้าเกิดเอา
ค่ะ
เอ ไปใส่ข้างหน้าอ่านว่าเพศทันที
เพศ
สองพัน ต่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ และอย่างที่บอกต้องทำให้ได้สองข้อลูก สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันสิครับ
หมดหน้าตาน้องพิมพ์อีกครั้งครับรัวๆไป คราวนี้สิ สี่พัน ตรงกลางถ้าทำได้อีก ดึงกลับไป สี่พัน เลย น่าจะอยู่ได้อีกสองข้อหรือไปได้ยาวจนโค่นแชมป์ก็ได้แต่แชมป์ครับนี่เป็นโอกาสที่คุณจะปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สิบห้า ด้วยเงินรางวัลสะสมไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และคุณจะเหลือเพียงแค่ห้าสมัยเท่านั้นเอง สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของน้องพิมพ์อีกครั้ง Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ป๊ะป๋าลงสีกำแพง ป๊ะป๋าลงสีกำแพง ป๊ะป๋าลง
เอเจครับ
ผ้าทอครับ
ผ้าทอ ปิดจ็อบครับ ป้าป๋าก็คือพ่อ ลงสีกำแพง ก็คือการทาสีนั่นเองพ่อทาหวนกลับ ผ้าทอ ปิดจ็อบครับคุณเอเจครับแชมป์สิบห้าสมัยอย่างสมบูรณ์แบบเก็บเงินรางวัลไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน และขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องพิมพ์ครับอีกคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีจริงๆวันนี้กลับไปพร้อมกับเงินซีล สี่พัน บาทครับขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากค่ะ
โอ้โหคุณเอเจต้องบอกเลยว่าโค้งหลังๆนี่คุณเต็ม steam จริงๆแชมป์สิบห้าสมัยนะครับคุณเอเจตอนนี้เงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
โอ้โห สวยงามมาก
โอ้โห แล้วก็มาถึงจนได้ เคาน์ดาวน์ ห้าสมัยสุดท้าย ถ้าห้าสมัยนี้คุณเอเจคุณทำได้คุณคว้าหนึ่งล้านไปเลยจากดาวินชีและที่สำคัญคว้าล้านไปแล้วไม่ต้องกลับบ้าน คุณก็ยังอยู่ต่อกับเราแล้วไปต่อ เหมือนกับแชมป์ทุกๆคนที่ผ่านมา
อืม
ไปต่อจนกว่าคุณจะพอ หรือคุณจะแพ้นั่นเอง
อืม
ง่ายนิดเดียว อีกแค่ห้าสมัยครับน้องเชียร์
ค่ะ
มีใครบ้างครับจากหมู่บ้านทีมสตีลของเรา
ต้องบอกว่ากำลังใจดิฉันมีให้คุณมากพอแล้วนะคะ แต่ว่าการเคาน์ดาวน์สู่ ห้า นักรบหมู่บ้านสตีลนะคะ หัวหน้าคนนี้เชียร์ที่คำพลอนจะไม่ยอมเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นแล้ว ห้า คนสุดท้ายนี้เข้มข้นแน่นอนนะคะ สู้ๆนะคะ คุณเอเจ และทุกคนคะ พร้อมแล้วก็แรนดอมค่ะ
เบอร์สิบสอง
เมื่อกี้มีอาการฮืดเบาๆ มันคือความรู้สึกอะไรคะคุณวุ้นคะ
ยังไม่อยากลงเลยค่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อเขาจะเป็นคนหนึ่งที่น่ากลัวทีเดียวนะคะ คุณวุ้นคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณวุ้นค่ะ
สวัสดีครับคุณวุ้นครับปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ลงทุนอิสระค่ะ
ลงทุนอิสระนะครับเพิ่งมาแล้วก็กดไปตอนนั้นจำได้แล้วก็ได้เลย สองพัน หลังจากนั้นนิ่งเลย กดไม่ทันหรืออะไรครับ
พี่เขาก็ไวแล้วก็สติลท่านอื่นก็ไวด้วยเช่นกันค่ะ
ไวเช่นกันนะโอกาสเป็นของคุณแล้ว steal มาแล้ว สองพัน มาอยู่ตรงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วคุณคือนักรบคนแรก
ใช่ค่ะ
ในการเคาน์ดาวน์ห้าสมัยสุดท้ายก่อนถึงหนึ่งล้านของคุณ เอ เจ พร้อมที่จะทำหน้าที่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับไปครับ Davinci ใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเอเจครับ
แผลงศรครับ
แผลงสอน ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของแผลนะฮะและภาพที่สองนะฮะมีงูอยู่ก็ใส่งองูเข้าไปเป็นแผลงและกำลังทำอะไรสอนหนังสืออยู่แผลงสอน
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ
คุณโอกดอีกแล้วนะคะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้มาถึงนะคะ
ใช่เดี๋ยวต้องมาดูกัน คุณวุ้นครับเหลือ แปดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน มาครับรวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง โอกาสตีเสมอของคุณวุ้นครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณโอ๊คกดอีกแล้ว
คุณโอคนเดิมค่ะ
ถึงจนได้
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แผ่เมตตาครับ
แผ่เมตตา ถูกต้องครับ
ผมเก่งมาก
ภาพแรกนะฮะเป็นภาพเดียวกันนะครับก็คือภาพของราศีเมษ
ค่ะ เม
แต่ว่าถูกผ่าครึ่งก็เลยเป็นผ่าเมษแตรนะฮะแตรจากภาพที่สองผ่าเมตแตรแผ่เมตราแผ่เมตตารับไป สองพัน ครับ
พร้อมกับรับค่ะ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวัน
หลุดไปจนได้ตอนนี้นะฮะคุณเอเจเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น นะครับคุณวุฒิเหลืออยู่ หกพัน สู้กันมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณวุฒินะครับถ้าดึงกลับไปได้จะเสมอกันอยู่ที่ แปดพัน Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์สามครับกดแล้วครับ
เบอร์สามค่ะกดแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะเบอร์สามค่ะ
ลำพองค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
นิดเดียวครับนิดเดียวเอง ลำพูนครับ
โอ้
ภาพแรกเป็นภาพของลำไม้ไผ่ถูกแล้วครับ
ค่ะ
ภาพที่สองเป็นข้าวที่ถูกตักใส่ถ้วยสะพูนเชียว
โอ้โห
เยอะมากนะฮะเต็มชามแบบพูนไปเลยลำพูนครับน่าเสียดายครับคุณอะไรครับ
ตาค่ะ
คุณตา
คุณตานะครับ ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ามาใหม่นะครับขอเสียงปรบมือให้คุณตาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทำคนกลับบ้านไปแล้วหนึ่งคน แต่ที่แน่ๆ Davinci ขอคืน
ระวัง
สี่พัน ครับ โอ้เลยทำให้ตอนนี้ต้องลงกันอัตโนมัติติดติดกันเลยสองข้อเลยทีเดียวมาครับอีกคนละ สองพัน ตรงกลางครับ รวมเป็น สี่พัน ซึ่งทำให้คุณวุ้นตอนนี้เหลืออยู่ สองพัน เท่านั้นเองยังไม่ทันตอบยังไม่ทันอะไรเลยเหลืออยู่ สองพัน แต่คุณต้องดึง สี่พัน ตรงนี้กลับไปได้ถึงจะเสมอ ถ้าดึง สี่พัน นี้กลับไปไม่ได้นะครับข้อหน้าคุณวุ้นถ้าเกิด สี่พัน นี้หลุดไปคุณต้องหมดหน้าตักนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งสมาธิให้ดีแล้วโชคดีเหลือเกินเวลาของเราหมดเพราะฉะนั้นหายใจลึกๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสนุกกันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ